ของงี้มันต้องลองข้าม มันต้องลอง มันต้องลอง เราก็คงไม่เอาชีวิตเราไปแลกกับรถใหญ่ไหม แต่อยากลองจังเลยอ่ะ มาแล้วหนึ่งคันเว้ย มาแล้วหนึ่งคันเว้ย มาแล้วหนึ่งคัน ไม่จอด เฮ้ยจอดว่ะ เฮ้ยจอด จอดเว้ย จอดจอด สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผม พี Crew Journey ครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีนะครับ มาถึงตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับ เครื่องลงประมาณหกโมงเช้าที่นี่นะครับ ที่นี่จะช้ากว่ากรุงเทพอยู่ หก ชั่วโมงนะครับ ออกจากกรุงเทพประมาณสักเกือบเกือบเที่ยงคืนได้นะ ใช้เวลาบินประมาณ สิบสอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยเกือบ สิบโมงเช้าที่นี่แล้ว แล้วความเป็นจริงเนี่ยผมจะต้องนอนอยู่บนเตียงนะครับ แต่ว่านี่มาฟังได้ยินเสียงป่ะ เออ ไม่เท่าไหร่ พอเปิดหน้าต่างไป เสียงเนี่ย มีก่อสร้างอยู่ข้างๆห้องผมตรงนู้น คือเอาเป็นว่านอนไม่เป็นสุขนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ตื่นแล้วอ่ะ มันนอนไม่หลับก็ออกไปข้างนอกแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสองสักสองสามที่นะครับ เดี๋ยวไปดูว่ายังไงนะครับ ก่อนที่จะออกไปนะครับ เล่านิดนึงแล้วกันนะฮะ เยอรมันเนี่ยกฎของเขาเลยหรือว่ากฎทุกๆทุกๆประเทศเนี่ยเราต้องตรวจ พี ซี อาร์ ก่อนใช่ไหม ลูกเรือก็ต้องไปตรวจ พี ซี อาร์ ก่อนเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ได้รับซิโนแวคมา สอง เข็มแรกนะครับ แล้วก็แอสตราเป็นเข็มที่ สาม หรือเข็มที่ สี่ เนี่ย เท่าที่ผมทราบ ถ้ายังไม่ครบ สิบสี่ วันจะต้องไปตรวจ พี ซี อาร์ test ก่อนนะครับ ก่อนมาบินนะฮะ ส่วนผมเนี่ยผมได้แอสตรามา สอง เข็ม แล้วก็เข็มที่ สาม เป็นไฟเซอร์นะครับ ก่อนที่จะบินถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตรวจ พี ซี อาร์ แล้ว ผมก็ต้องมาทำการแยงจมูก เอ ที เค ก่อนนะครับ ที่ที่ออฟฟิศนะครับ ก่อนที่จะบินนะครับ ก็ทุกคนก็ผ่านฉลุย พอมาถึงที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีใบ Certificate นะครับ ที่จะรับรองว่า โอเค เราผลเราเป็น negative ใช่ไหม ก็สามารถที่จะ ออกไปข้างนอกได้นะครับ ทีนี้แต่ว่าเวลาออกไปข้างนอกเนี่ย ที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยมันจะมีมันจะมีอยู่ สอง สายที่ผมได้ยินมานะครับ คือเราต้องมี เอ่อ certificate ของตัวแอปพลิเคชันของที่นี่นะครับ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันของที่นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มันชื่อว่า Green Pass นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอันนี้นะครับ พอเข้าไปปุ๊บ มันสามารถที่จะเลือกประเทศได้นะครับ ว่าเรากำลังจะไปประเทศไหนนะครับ แล้วก็การที่จะมี Certificate ตัวนี้ได้เนี่ย ก็คือเราจะต้องมาทำ Certificate ที่นี่เหมือนกับ ถ้าถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ย น่าจะเป็นร้านขายยาของที่นี่นะครับ แล้วก็ให้เขาเอ่อออก Certificate เป็น คิว อาร์ Code ให้นะครับ แล้ว คิว อาร์ Code เนี่ยมันก็จะอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ เวลาเข้าร้านไปนั่งทานข้าว หรือว่าเป็นสถานที่ที่ต้องการการ Certify ว่าเราได้รับวัคซีนมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องใช้แอปนี้เพื่อที่จะให้เขายิง คิว อาร์ Code มานะครับ ว่าโอเค เราได้รับวัคซีนแล้ว แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปนั่งทานข้าว หรือว่าเข้าไปในสถานที่นั้นๆได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่สามารถที่จะใช้ คิว อาร์ Code ได้เนี่ย ไปร้านอาหารไปร้านกาแฟเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อ Take away มาได้นะครับ เขาห้ามแค่นั่งในร้านเฉยๆนะครับ ทีนี้นี่ตอนนี้เวลาที่จะไปไหนตอนไหนเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีพาสปอร์ต แล้วก็ส่วนใครที่มีแอปหมอพร้อมนะครับ ผมก็ใช้แอปหมอพร้อมเหมือนกัน แล้วก็ ขอตัววัคซีน Certificate นะครับที่เราฉีดมาแล้วนะครับ ซึ่ง flight ก่อนหน้านี้คนรู้จักที่มากันเนี่ยเขาบอกว่าแอปของหมอพร้อมเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมก็ลองโหลดมาดูนะอันนี้คือ International Vaccine Certificate นะครับ บอกว่าเราได้รับวัคซีนมาแล้วกี่เข็มนะครับ แล้วก็ได้รับชนิดไหนบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น International นะ เดี๋ยวเราไปลองใช้ดูนะครับว่ามันจะสามารถที่จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าใช้ไม่ได้อะไรยังไงนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับที่บอกมานะครับก็คือเวลาที่เราจะโชว์บะโชว์ไอตัว Vaccine Certificate เนี่ยให้เจ้าหน้าที่ดูเนี่ยมันจะต้องออนไลน์เท่านั้น เหมือนกับว่าเขาห้าม capture หน้าจอไปนะครับ ซึ่งเราก็ต้องแสดงคู่กับพาสปอร์ตด้วยนะครับหวังว่าคงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับในการออกไปข้างนอกครั้งนี้นะครับ ที่นี่มันจะมีซูเปอร์อยู่หลายที่นะมันจะมีเลเว่มี Lidl นะครับ L I D L นะครับ แล้วก็ Aldi อะไรสักอย่างไม่ใช่รถนะ เป็นซูเปอร์นะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นเขาบอกว่าค่อนข้างที่จะพรีเมียมนะครับ นั่นก็คือ Edeka นะครับ เดี๋ยวเราจะไป Nestle ไป Lidl ไป ดี เอ็ม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว้าออกมาแล้วจ้า Nestle อยู่ over there อยู่ตรงนู้น ตึกใหญ่ยักษ์เลยนะครับ ซึ่ง Nestle เนี่ยเขาก็มีของขายนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาขายอะไรบ้างนะครับจำรถคันนี้ได้ไหมที่เราเสียตังค์เยอะๆมานะฮะ เห็นว่าตึกใหญ่ๆตรงนู้น อย่าคิดว่าเจ้าของเป็นชาวเยอรมันนะครับ ที่อ่านมาเนี่ย ตอนแรกชื่อว่านึกว่าชื่อเฮนรี่นะครับเขาชื่อองรีเนสเล่นะครับ ซึ่งคนนี้เนี่ยเขาต่อก่อตั้งเนสเล่ขึ้นมาเนี่ยจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมสำหรับเด็กที่มารดาไม่สามารถให้นมบุตรได้นะครับ ถือว่าเป็นกิจการที่รุ่งเรืองสำหรับตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆกันดีกว่าว่าในนั้นมีอะไรบ้างนะครับตึกใหญ่ยักษ์เลยนะครับ แล้วก็มี Marketplace สำหรับให้ซื้อของด้วยนะครับ ไปดูกัน นี่ไอเสียงเนี่ย ไอเสียงเนี่ย ที่ทำเราไม่หลับนะครับ ทุกคนเป็นพยานนะฮะ ไม่มีรถไฟนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีเราข้ามครับ ห้าองศา อากาศดีเวอร์ทำไมบ้านเมืองเขาดูดีจังเลยโอ้วันนี้เมียให้เหรียญมาเต็มเลยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้บิน สอง ปีนะครับ เราก็พยายามรวบรวมเหรียญจากที่บ้านเนี่ยมาให้ทั้งหมดนะครับโหเยอะมากทุกประเทศอะมีหมดนะครับ แน่นอนอยู่แล้วฟัง เหรียญเพียบนะครับ เมียบอกใช้เหรียญให้หมด ใช้เหรียญให้หมด ดูวิวรอบๆเมือง ช้าๆ โอเค นี่นะครับ Nestle Marketplace Shop ไปตรงไป ถึงแล้วจ้า Nestle Competence Center นะฮะ ตรงนี้ก็จะมี Nestle Good Food Good Life เขาเปิดเช้าเหมือนกันนะ เปิดแปดโมงครึ่งแล้วปิดแต่ว่าปิดเร็วหน่อยบ่ายสามนะครับก็ในร้านเป็นแบบนี้มีเครื่องทำ Nespresso อยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเครื่องทำกาแฟ มีกาแฟหลากหลายนะครับ Special Nestle โอ้ product นี้ไม่เคยเห็นเนาะ สาม ยู สี่ ยู ตอนนี้ ยู ประมาณเกือบ สี่สิบ บาทนะครับ สามสิบเจ็ด บาท เป็นพวก Special Tea ทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่เห็นในเมืองไทยเนาะ ราคานี้ดีงาม ดีงามมากขวดใหญ่ เมืองไทยน่าจะหลายร้อยอยู่ นี่ก็ซีเรียลต่างๆนะครับ น่ากินอ่ะ <laughs> อันนี้ก็น่ากินอ่ะ พองๆ <laughs> เดี๋ยวเราไปว่ากันในส่วนของ Starbucks แล้วก็ Nespresso ตรงนั้นนะฮะ มาดูขนมก่อน เอ้ย ทุกคนรู้เปล่าว่าแม็กกี้เป็นของ Nestle เพิ่งรู้เหมือนกันเมื่อกี้อ่านแล้วงงอุ้ยแม็กกี้เขามีหลากหลายแบบเลย ภาษาแบบว่า อ่านไม่ออก แต่ว่าก็น่าจะเป็นทำซงทำซุปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีพวกขวดพวกนี้ด้วยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะ ขวดละประมาณเนี่ย ร้อยหนึ่งเกือบเกือบร้อยนะครับ โอ้โห แม็กกี้แม่งขวดใหญ่มาก ขวดเกินแขนผมอีกอะเมืองไทยถ้าเอาเข้างี้นะ แจ่มเลย นี่อันนี้ Thai curry น่าเสียดายที่อ่านภาษาเยอรมันไม่ออกนะฮะ อ่านออกคงสนุกอะ Noodle Snacks แม็กกี้ Instant Noodle please น่าจะอร่อยนะเนี่ย เป็นรสเนื้อนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรสเป็ด เฮ้ย น่าลองเนาะถ้วยละ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า อยู่ แล้วก็ประเด็นคือ อันเนี้ยเป็นจอดิจิตอลนะ เขาไม่ได้เอากระดาษมาเสียบนะ คือเขายิงบาร์โค้ดเสร็จปุ๊บ ตัวเลขพวกนี้ขึ้นที่ ว้าย ตัวเลขพวกนี้ขึ้นที่จอเลย ไม่ต้องแบบมานั่งเปลี่ยน มานั่งเปลี่ยน อัปเดตเลยครับพี่น้อง อันนี้หั่นออก มักคาโรนี แล้วก็มีพวกซอสต่างชนิดกันนะฮะ ก็โหของน่ากินน่าใช้ทั้งนั้นเลยอ่ะ มี souvenir ของแม็กกี้ด้วยนะครับ นี่น่าจะเป็นผ้ากันเปื้อนเนาะ น่ารักดี แล้วก็เป็น Post-it แล้วก็เป็น power bar นะครับ เป็นคล้ายๆกับที่ใส่น้ำกระบอกใส่น้ำ อันนี้จะพวกน่าจะเป็นพวกโปรตีนเนาะ อืมโหผลิตภัณฑ์เยอะมาก เนสเล่น่าจะอยู่บนโลกนี่น่าจะเกิน ร้อยห้าสิบ ปีได้แล้วนะครับ โอ้ นมตาหมีก็ของเนสเล่นะทุกคน เฮ้ย อย่าบอกนะลอรีอัลของเนสเล่อาจจะใช่ไม่แน่ใจ ก็อยู่ในร้านเนสเล่อะก็น่าจะเป็นของเนสเล่ป่ะลอรีอัลเนี่ย แล้วก็มีกาแฟของ Starbucks เออ อันนี้หลายคนน่าจะสนใจเนอะคาเฟ่เรน่า Dark Roast เฮ้ย นี่น่าสนใจไปทำกินที่บ้าน Ground Coffee เฮ้ย น่าสนใจ นี่ Espresso Roast แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเมล็ดกาแฟเลย แล้วก็อาหารสัตว์ ถามจริงอาหารสัตว์คือของเนสเล่ด้วยเหรอ เนสเล่ทำอาหารสัตว์ด้วยจ้า ไม่รู้เรื่องเลยจ้า เฮ้ย อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมไม่รู้นะ ถ้าเกิดว่าใครมา correct ผมได้ก็ช่วยหน่อยแล้วกันนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่ามันทำมาจากว่ามันเป็นของ Nestle หรือเปล่า เพราะว่าในนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นบริษัท Nestle ผลิตนะครับ ว้าว มีของ Frozen ด้วยนะฮะ มีอาหารแช่เย็นแช่แข็งด้วย เฮ้ย ดี น่าทานดีอ่ะ น่าทานมาก นี่ อันนี้เป็น vegetarian นะ มีพิซซ่าด้วย พิซซ่าน่าทานมาก ทุกคน นี่ พิซซ่า พิซซ่า แล้วก็พิซซ่านะครับ นี่ก็พิซซ่า ฮาวาย ไมอามี่ โรม inspired by London นะครับ ซาลามี่โคตรน่ากินเลย แล้วก็มอสซาเรลล่าด้วย นอกจากนั้นก็มีขนมด้วย เฮ้ย ขนมน่ากินน่ะ ขนมน่ากินเวอร์ นี่ดูดิ นี่นี่น่ากินนะ อันนี้ก็น่ากิน พร้อมทานนะครับ โห พิซซ่านี่หืมเกือบร้อยอ่ะ ยันไปนู่น นี่บอกแล้ว นมตาหมี <laughs> ของเนสเล่ชัวร์ๆแน่นอนใครนึกถึงเนสเล่ก็ต้องนึกถึงช็อกโกแลตนะครับ สมาร์ตี้ช็อกโกแลตของตามต่างประเทศเนี่ย อร่อยนะ อร่อย เนี่ยนมผงที่เขาทำกัน นี่ช็อกโกแลตโตะ นี่ก็มีช็อกโกแลต นี่ก็ช็อกโกแลต ว้าว ไหนมาดูดีคิทแคท peanut and corn ว้าว hazelnut cocoa ว้าว น่าทานเวอร์ คิดจะพักคิดถึงคิทแคทนะฮะ ไม่รู้เมืองไทยมีหรือเปล่าเนาะ ไม่ค่อยได้ ไม่เห็นอะไม่เห็นเลย เฮ้ย After Eight อ๋อ After Eight ก็ของ Nestle เพิ่งรู้เหมือนกัน ดีดีดี แล้วก็มี shelf ของ Nespresso นะฮะ โอ้อ้าว แน่นอนครับ เครื่องทำ Nespresso ครับ ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสี่ ยี่สิบสี่ สองพันสี่จ้า แปดสิบ แปดสี่ สามสิบสอง สามพันสองจ้า อันนี้มีนมด้วย จาก สองร้อยสิบเก้า เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อยู่ก็ประมาณสัก สี่พัน ห้าพัน บาท ยังไม่จบนะฮะ ก็มีไอศครีมด้วยนะครับ ไอศครีม Nestle เต็มไปหมดเลยนะครับ เรื่องที่แน่ๆนะครับ ข้ามถนนที่นี่สบายใจได้นะครับ เมื่อกี้ข้ามแล้วนะฮะ หลับตาข้ามยังไม่โดนชนเลย เอางี้ดีกว่า อยู่อีกห่างอ่ะ โอ้โห เบรกมาตั้งแต่นู้นนะฮะ ให้เราข้ามสบายๆนะครับ ความปลอดภัยอยู่ในอันดับต้นๆแล้วกันนะฮะ บ้านเรานี่ความปลอดภัยนี่ ติดลบเลยก็ว่าได้ ของงี้มันต้องลองข้าม มันต้องลอง มันต้องลอง เราก็คงไม่เอาชีวิตเราไปแลกกับรถใหญ่ไหม แต่อยากลองจังเลยอ่ะ มาแล้วหนึ่งคันเว้ย มาแล้วหนึ่งคันเว้ย มาแล้วหนึ่งคัน ไม่จอด เฮ้ยจอดว่ะ เฮ้ยจอด จอดเว้ย จอดจอด บระ จอดครับพี่น้อง เมื่อกี้แบบอยากจักเยอะๆไงว่าจะข้ามไม่ข้ามข้ามไม่ข้ามเขาคงไม่มั่นใจเหมือนกันนะว้ายไม่น่าเชื่อผมไม่โดนรถชนตายแน่นอนนะฮะ อาจจะโดนอย่างอื่นตายแบบ โดนปล้นโดนจี้ปาดคออะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็มาถึงซูเปอร์ใหญ่ยักษ์ของเราแล้วนะครับเขาบอกว่าใหญ่นะ L I D L Lidl มีเรื่องอยากจะถามคุณครูอันนี้หนึ่งยูโรได้ป่ะ เฮ้ยหนึ่งยูโรเว้ยทำเป็นเล่นไป วอลนัทจุดเจ็ดเก้าไม่ถึงสี่สิบบาทเหรอวอลนัทเนี่ย ไม่ก็ น่าโดนเป็นอย่างยิ่งครับนี้ช็อกโกแลตที่ชอบนะครับเอ่อถ้าจะให้ดีต้องเป็น Dunkel นะฮะเป็น dark choc อันนี้ แต่ว่าราคาเท่าไหร่เมืองไทยขายประมาณเกือบร้อยนะครับบางที่ร้อยกว่าบาทโค้ดแนะนำนะครับเป็น hazelnut hazelnut แล้วก็แบบ โหเน้นๆอ่ะ hazelnut เน้นๆจะบอกนะฮะเจอราคาละ หนึ่งจุดสี่เก้า นะครับก็ราวๆสามสิบ สี่สิบ ประมาณหกสิบบาทเมืองไทยขายเกือบร้อย ไปเดินด้วยกันเดินมันทุกซอยอะครับซีเรียลเมียฝากซื้อซีเรียลอะไรอ่ะโอ้ดูดีเชียวเท่าไหร่อ่ะแปดสิบบาทเมืองไทยแม่งขายแบบอย่างน้อยต้องมีสองร้อย นี่ไม่ได้พูดเวอร์นะแผนกดูไปเรื่อยๆของเรา แต่อันเมื่อกี้น่ากินว่ะอันนี้แบบ ดูดีหน่อย สี่จุดหกเก้า ตัดสินใจครับเอาอันนี้บาย แล้วก็ จริงๆอันนี้ก็น่ากินนะแต่ว่ามันเป็นมูสลี่อันเล็กอ่ะ ชอบแบบเป็นก้อนๆอย่างนี้มากกว่าเอาไปสองจัดไป ของสดก็มีให้เลือกมากมายนะจ๊ะไก่เป็นตัวเลยไก่ที่นี่ตัวละ แปดจุดสี่เก้า ยูโรนะฮะตัวละประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นอะไรเอ่ยเป็นแพนเค้ก เป็นโยเกิร์ตนะฮะโอ้น่ากินเชียวโยเกิร์ตเอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวผ่านเจออะไรน่าสนใจแล้วค่อยถ่ายแล้วกันนะเราก็กลัวโดนเจ้าหน้าที่มาไอ้นี่เหมือนอู้ย ribs เชีย ribs อันนี้แม่งไม่ไหวแล้วอ่ะ slow cook my god โอ้โห อยากซื้อกลับบ้านมาก สองจุดเจ็ดเก้า โอ้โคตรถูก เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรฮะ ซอยเมื่อกี้คืออาหาร ถัดมาอีกซอย เป็นเครื่องมือช่างซะงั้น ผลไม้เมืองนอกนี่ที่สุดของแจ้งจริงครับราสเบอร์รี่ หนึ่งจุดสี่เก้า กล่องไม่ถึง แปดสิบ บาทนะครับ ประมาณ หกสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่นี่อันนี้กล่องใหญ่หรือกล่องเล็กก็ไม่รู้ว่า หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็ แปดสิบ บาท น่าจะเป็นองุ่น หนึ่งจุดหกเก้า ไม่ถึง แปดสิบ บาทเหมือนกัน โอ้ เพื่อนๆคงไม่เชื่อกันใช่ไหมว่าคือพอไลเนอร์ในราคา จุดแปดเก้า นะฮะ ไม่ถึง สี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็มีเบียร์อีกต่างๆ นานาชนิดนะครับ ซึ่งกระป๋องละไม่ถึงยูโร โอ้ my god นะฮะ สวรรค์ของนักดื่มเบียร์ วาย Pringle Tortilla น่ากินเวอร์ เจอพิซซ่าอีกแล้วครับ แม่งโคตรน่ากินอ่ะ อันละ สามถึงสี่ ยูโร หนึ่งร้อยหกสิบ บาท โอ้ my god โอ้นี่ scallop จ้า ใช่เปล่า scallop ใช่ไหม นี่ก็เนื้อ เท่าไหร่อ่ะ โอ้แม่งดูดีเวอร์ โอ้ดูดีเวอร์ อ๋อไม่ใช่เว้ย นี่คือนกกระจอกเทศ ดงแอลกอฮอล์ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ยังไงก็ถูกกว่า โยเกิร์ตโคตรน่ากินอ่ะ high protein น่ากินเวอร์ ทำไมบ้านเรามันไม่หลากหลายอย่างนี้บ้างวะ พิซซ่าเพียบๆจ้า พิซซ่าเพียบๆ พิซซ่าเพียบๆจ้า อืม จะคืนตังค์ไหมล่ะ ไอ้ยะ มาเว้ย ซื้อเสร็จแล้วจ้า เขาบอกว่าใหญ่อะผมว่ามันยังใหญ่ไม่พออ่ะ มันน่าจะมีที่มันใหญ่กว่านี้อีกอ่ะ หรือว่าผมพลาดอะไรไปวะ ได้ของมาแล้ว ได้มาให้เมียด้วยนะครับ นี่คือวันพฤหัสนะฮะ มันเงียบเงียบ อันนี้เที่ยงของที่นี่นะครับ เขาอาจจะกำลังทำงานกันอยู่ไม่รู้แฮะ ดูถนนหนทางก็เงียบๆนะครับ ไม่ค่อยมีคนอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ โถ่เอ้ย ตอนแรก คิดว่าจะไม่เจอเอเดก้านี่ ตอนแรกจะมา ดี เอ็ม นะฮะ แล้วก็ไม่รู้ออดี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็เอเดก้าก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะฮะ โถ มาที่นี่ทีเดียวก็จบแล้ว ดีนะ เสียตังค์ให้ที่นู่นไม่เยอะเท่าไหร่ ดูนี่ดิ ไฮโซอ่ะ ไอพีเอ้ยพลาดอย่างแรง ดูดีกว่าเมื่อกี้ตั้งเยอะนะ เมื่อกี้ฉันไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น เมื่อกี้ฉันไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น มีซูชิด้วยอ่ะ น่ากินโพดโพดผมก็ยังว่าเลยว่าไอ้นั่นดูโคตร local เลย อันนี้แบบเหมือนท็อปส์อ่ะ อันนั้นคล้ายๆกับโลตัสนะครับ อันนี้เหมือนท็อปส์เหมือนกูเม่ <laughs> Oh my god คือถ้ามา ดี เอ็ม ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยก็เจอหมดแล้วนะครับ เสียเวลาจริงๆว่ะ ว้าว นี่แหละอาหารของเรานะฮะ Hello. Um, I take this one. Yes. How much is it? Thank you. โอเคทุกคนเรากลับมาถึงห้องแล้วไม่เดินนานๆนี่ลากเลือดเหมือนกันนะขณะนี้อากาศเย็นๆนะได้สตรอเบอรี่มาให้พิมพ์ใจ สตรอเบอรี่มาให้พิมพ์ใจด้วยนะครับหวังว่ามันจะกลับถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพนะครับส่วนใหญ่ก็จะซื้อแบบพวกชีสผลไม้กลับบ้านนะครับแล้วก็แล้วก็แช่ไว้บนเครื่องก็จะลืมไว้บนเครื่องนะครับหวังว่าพรุ่งนี้ผมคงไม่ลืมไว้บนเครื่องนะครับในตู้เนี่ยมันแบบสองยูโรสองยูโรกว่าๆไม่เกินสาม ตาดีไง หยิบของแพง สี่จุดห้า จ้า สี่จุดห้า ชิ้นเบ้อเร่อเลยค่ะแบ่งครึ่งลองชิมก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับข้างในมันก็แอบโง่นิดนึงนะ อืม อืมอร่อยเกินหน้าตาห้องเราเนี่ยเล็กเล็กกว่าลอนดอนที่เห็นคราวที่แล้วอีก เตียงตู้เสื้อผ้าเนี่ยเห็นแล้วหมดเลย หมดเลยฮะหน้าต่างอยู่นี่ห้องน้ำก็นิดเดียวคอมแพคง่ายๆนะครับ เดี๋ยวลองกินอันนี้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วถ้าไม่อร่อยนะซวยเพราะว่าซื้อมาสองกล่อง
ถ้าไม่อร่อยแล้วจะเดินไปคืนไง
เนี่ย นุชเปอร์ชูโกฮาฟมุสลิฮาฟมุสลิ
เงียบ
ฉันตาดีฉันดีมากเลย
เอ เอส เอ็ม อาร์ นี่ เอ เอส เอ็ม อาร์
อืมอร่อยพิมพ์อืม
จอย ตัวเนี้ย
อร่อยยี่ห้อโคตรอร่อยเลยสองเหรียญกว่ามั้งใบเสร็จก็ไม่อยู่แล้วนะ
สองเหรียญ
สองป
เก้าสิบบาทไปซื้ออะไรเรากินซื้ออะไรกรุงเทพสองร้อยบาทอ่ะ
ถ้าจำไม่ผิดคือถุงละ สี่สิบเก้า บาทนะครับ อันนี้คือบิบิมบับ Mix Rice แล้วก็กิมจิ Fried Rice แปดนาทีทั้งคู่เลยนะฮะ แฟบส่งนี่ เขาบอกเติมน้ำเดือดร้อยมิลลิลิตร อ๋อ หู มีเส้นอยู่ข้างในเห็นปะ หู นิดเดียวเองอะ โอเค ปิดซองรอแปดนาที ก็จะเป็นทรงเหลวๆแบบนี้นะ แล้วก็รู้สึกว่าข้างบนเนี่ยมันยังจะไม่สุกด้วย มันยังแข็งๆอยู่เลย แต่ว่าไม่เป็นไร ต้องเอาให้หมด <laughs> เดี๋ยวรสไม่จัด เลอะเทอะไปหมด แป๊บนึงเดี๋ยวมา เฮ้ยมันได้ มันได้ พูดตรงๆเลย แต่มันน้อยไปหน่อยแค่นั้น ทรงออกมาเป็นแบบนี้ แบบกลางๆไม่ได้เผ็ดมากเฮ้ยแต่ดีว่ะหอมกลิ่นสาหร่ายด้วยนะถ้าใครชอบเผ็ดหน่อยก็พริกป่นเสริมสักหน่อยก็น่าจะจัดจานอยู่ไอซูเปอร์เอเดก้าเนี่ยก็จะเป็นซูเปอร์คล้ายๆท็อปส์อะกูเม่อะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่านะครับถ้าใครอยากได้พวกคุณภาพพรีเมียมหน่อยก็เอเดก้าน่าสนใจเดียมมันจะคล้ายๆกับบูธบ้านเรานะครับ มีของพรีเมียมแล้วก็คุณภาพดีกว่าแล้วก็ถูกกว่าเมืองไทยด้วยนะครับเอาให้มันจบๆไปนะฮะอันนี้คือข้าวผัดกิมจินะครับก็มีอย่างนี้พอให้อยู่ท้องอะแต่ว่าความเป็นจริงไม่ได้เลย Hey Siri count down for eight minutes นี่ real kimchi ว้าว เปรี้ยวอุ้ยอุ้ยกิมจิดีไปลองกิมจิเซเว่นกิมจิเซเว่นนั้น จัดจ้านถือว่าจัดจ้านเลยทีเดียวซูมต้องให้ดูชัดๆใกล้ๆนี่ข้าวผัดกิมจิของเรา อืมรสชาติดีอ่ะมันไม่ได้หนักไปทางใดทางหนึ่งอยู่ท้องอ่ะกินได้พอแบบไปวัดไปวาได้ แนะนำนะครับทุกคนข้าวผัดกิมจิไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ everyone ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Big dog status, I'm a big dog vet. I pull up on the block in a big Corvette. Yeah, ride around the city with a stick all black.
อืม
Don't try with
ดีรสชาติดีเวอร์
all that. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.